เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับออย เบบี้นะครับ วันนี้อยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับทุกคน เราจะมาเล่นในโหมดลงแรงกันนะครับ อ่า มาได้ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆทุกคน ช่องน้องใหม่นะครับ ช่องนี้ ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะ สายเมดมาทางนี้ครับ <coughs> ขออภัยด้วยทุกคน วันนี้ผมเล่นสายเมดนะทุกคน มาดูซิว่าเราจะตึงไหม จะตึงแค่ไหนนะครับทุกคน แบนเฮียเตะไปเอาทำไมไม่แบนล่ะเพื่อน รออะไรอ่ะ โอ้โห ไม่แบนดิอ่า นี่เลย มังกังก้าทุกคน มังกังก้าสายโหดนะครับ มันรีแรงใหม่อ่ะทุกคนผม แต่รีแรงนานแล้วแหละ ผมเพิ่งจะได้เข้ามาเล่นนะครับ อาร์ โอ วี ผมจะเล่นเกมอื่นส่วนใหญ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยจะไปเล่นเกมร้านค้านะทุกคน แต่วันนี้เอา อาร์ โอ วี ก่อนนะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ พี่ๆทุกคนตอนนี้ผมมีช่องสองช่องนะ มีตอตอกับแอปแดงนะครับทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ โอ้โห ยอน แข็งโป๊ก มาดูกันว่าเราจะ เป็นยังไงแมตช์นี้ ถ้ามีเสียงรบกวนขออ่าขออภัยด้วยนะครับพี่ๆทุกคน เพราะว่า ผมยังไม่ได้ซื้อไมค์นะ เดี๋ยวรอผมได้ไมค์ก่อนนะครับทุกคน ขอประทานอภัยด้วย เพิ่งหัดทำช่องใหม่นะครับ โอ้โห ฝึกหัดทั้งหมดเลย อ่ะสู้วะ ลุยกันเลย เดี๋ยวผมชอบเวทบัฟแดงเขานะทุกคน ผมชอบมากเลย ไม่รู้เป็นไรชอบเวทบัฟแดงอ่ะ ทุกคนชอบเหมือนผมปะ ป๊าบโอเค ได้แล้ว มีบัตรเราโดนว่ะ บัตรเราโดนว่ะทุกคน เจอบัตรก่อน ไม่งั้นเอาผมเอาสกัดก่อนดีกว่า ผมน่าจะได้สกัดนะเนี่ย สกัดได้อยู่นะ โอเค หืมหืมหืม มา มาดิ มาดิ กูกูกูกลัวที่ไหน ชักหน้าหรอครับ ชักหน้าหรอ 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 ชักหน้า ชักหน้าหรอ นี่ ต้องเจอมังก้านี่ ต้องเติมสายเมทโหดๆอย่างผมแน่เอ้ย เอ้า มาตอนไหนวะสกัด หมดตะโม <coughs> โอ้เดอะแฟลต อ่า สกัดโดนนะ เดี๋ยวผมไปกลางกัน เดี๋ยวก็หาว่าทิ้งเลนอีก ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆทุกคน ช่องน้องใหม่นะครับ มันน่าจะได้แล้วแหละ บัตรน่าจะได้ บัตรได้อยู่ <coughs> เฮ้ยชักนะ นายจะเอา แครี่เราได้ไง มาดิเพื่อนเรามาช่วยเนี่ย ชา หืมว่าไงชักนาชักนาว่าไง ชักนาไม่ติดผิดว่ะทุกคนอ้าวเรียบร้อย อ้าว ติดพิษเรียบร้อย เฮ้ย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  แต่มานาผมชอบหมดว่ะ <coughs> คนหัวก็อย่างเงี้ยเนาะมานาหมดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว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 มาดีมาดี มาดี โอ้โห อุ้ยอุ้ย อุ้ยสลิมสลิมสลิม อุ้ย สลิมโดนนะสลิมโดนนะ สลิมโดนนะ โดนนะครับ หายนะครับหายนะอย่างเงี้ย อันดับผมไม่ได้มาง่ายๆนะทุกคน มาซื้อไม่ได้นะอันดับอ่ะ จะบอกให้ อันนี้ ได้ก็ขิงหน่อยครับทุกคน ขิงหน่อยละกัน เฮ้ยเพื่อนบวกแล้วอ่ะเพื่อนบวกแล้ว คือโดนว่ะ ผมโดนว่ะพี่โดน โดนโดนอะไรเรา มาดิมาดิ อ่า กลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอะโลกิ อเลสเตอร์กลัวที่ไหนล่ะ มาดิ ถ้ามีคำหยาบขอโทษขออภัยด้วยนะครับทุกคน เกมมันตึงอะเนาะ เกมกำลังตึงเลย ผมเล่นเมื่อกี้ผมลืมปิดการแจ้งเตือนว่ะ โอ้โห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  โหโลกิอเลสเตอร์แรงอเลสเตอร์แรงจัดหืม หืม หืมหืม เสร็จเรียบร้อยไปดิฮะ มาดิก็มาดิครับมาดิก็มาดิครับ คนมันตึงอ่ะ ทำไงอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาสกัดก่อน ดักหน้าสกัดก่อนนู่น อืม เจ็บอยู่นะเมื่อกี้ สกัดเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ เฮ้ยอเลเตอร์อเลเตอร์นายว่าไง หายไป <laughs> หายครับผม เข้าพวดนะทุกคน บ้านผมเรียกเข้าพวดนะ แบบเนี้ย เคลียร์ เคลียร์คลิป เคลียร์คลิปเพื่อน หืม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  สลิม หืมหืมโอ้โห แรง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  โอ้ ชัตดาวน์ เรียบร้อย โทษทีทุกคน อืม ติดอันนี้ไปหน่อย แต่ความ ติดอันนี้ไปหน่อย แต่ความผมเริ่มมาแล้วนะ ตังเรานำอยู่ The Fat กับบัตเตอร์ โอ้บัตไม่เข้า ทำไมบัตทีมผมสู้คนทีมคนอื่นไม่ได้เลยทุกคน แย่อยู่นะอย่างเงี้ย โอ้โห เรียบร้อยได้ไงวะเนี่ย โอ้ มาดิ เข้ามาดิ อืม เข้ามาดิ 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 โลกิ เข้ามาดิ โลกิ เออ นี่ไง <coughs> ติดพิษไหมเนี่ย สกัดติดพิษ โอเค สลิม สลิมว่าไง สลิมโดนนะ ส สลิมโดนนะ อย่างเงี้ย เข้ามาคนเดียวสลิมโดนนะครับ อ่า The Flash The Flash มาดิ The Flash กลัวที่ไหนอะ The Flash อืม The Flash กลัวที่ไหน มาดิ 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 อย่าไป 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 อืม The Flash The Flash กลัวที่ไหนอะครับ ยุคนี้โน โนหนึ่งมันต้องยกให้ผมนะทุกคน ยุคสมัยเนี้ย ผมโนหนึ่งอยู่แล้ว อืม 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 โอ้ แรง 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 จะแรงสักแค่ไหนกันเชียว จะแรงสักแค่ไหนกันเชียว หัว คุณพลาดแล้ว คุณเข้ามังกังก้า คุณพลาดแล้ว คุณเข้ามังก้า The Flash มาดี The Flash The Flash The Flash ล้อ The Flash ล้อ หายไปดิ The Flash โอ้โห ยอนอะไรวะเนี่ย มันเขาลาดคิวผมเฉยเลยยอนละ แย่จัด อือหือ อือหือ โอ้โห ตึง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  ตึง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  <coughs> ตึงอยู่ทุกคน ตึงอยู่ ตึงอยู่ ตึงอยู่ทุกคน ตึงอยู่ ตึงอยู่ ติดพิษไหมเนี่ย อ่า เรียบร้อย ติดพิษ ตึงจัด ตึงจัด ตึงมาก ตึงโป๊ก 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 ชักหน้า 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 เรียบร้อย สกัดเรียบร้อย <coughs> The Flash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  อืม หลบ เฮ้ย อเลเตอร์ อเลเตอร์ โอ้ลืมดูมานาเลยทุกคน มานาผมหมด ยุคนี้มันต้องยกให้ผมนะ Number one number god อะทุกคน สาย mage อะ มาเลย สาย mage เรามาเลยนะ สาย mage สาย mage เรามาเลย นัดเดียวจอด อืม อเลเตอร์ อเลเตอร์ ติดพิษไหมเนี่ย ผมมาช่วยยอนก่อนนะ กูไม่ทันว่ะ sorry ยอน อืม อเลเตอร์เข้า อเลเตอร์เข้าพวดอีกแล้ว อืม เรียบร้อยไปดี ผมทันสกัดไหมเนี่ย อ่า ไม่ทันผมก็เอา Dark Slayer ดีกว่า โอ้โห บัตเตอร์ไฟ แย่เนอะทุกคน แทนที่จะมาช่วยผมตี มาช่วยผมก็จบแล้ว อืม The Flash เข้าอีก อ่า เกือบไป Number one Number God ต้องยกให้ออย เบบี้เท่านั้น เน้นเน้น แน่ผมมาคนเดียวอะ มาดิ ป๊าบ มาดิ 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 ชักหน้า ชักหน้ามาดิครับ สลิมเหรอ สลิมเหรอ สลิม หืม ผมมาต้องหนีต้องหมดนะ ผมมาทุกคนต้องหนีนะครับ อ่า ปั๊บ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 เรียบร้อย เรียบร้อย number one number god ยกให้ผมครับ number one ต้องยกให้ผมคนเดียวเท่านั้น ตีป้อมตีป้อมตีป้อม อ่า The Flash The Flash The Flash ว่าไง The Flash ว่าไงอ่าฮะฮะ ฮะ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  ฮะฮะฮะ อ่าสลิม สลิม ว่าไงครับว่าไง number one number god ต้องยกให้ผมมาทุกคน เอ็ม วี พี <coughs> เย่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  เอ็ม วี พี ครับผม จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผม เอ็ม วี พี แล้ว ถ้าไม่ใช่นี่อายเลยนะ ใช่หรือเปล่า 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 อ่า ต้องเป็นผมอยู่แล้วอ่ะ เอ็ม วี พี อ่ะ จะเป็นใครไปได้หรือเปล่า จะเป็นใครไปไม่ได้หรอก นอกจากออย เบเบ้ โอ้โห คิวยี่สิบสองอ่ะทุกคน คิวยี่สิบสอง ตุยหนึ่ง แอสซิสต์สิบอ่ะ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวกดไลค์ให้เพื่อนๆก่อน ทุกคนทำดีมาก โอเค ปั๊บ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย